สวัสดีเจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที พี สวัสดีพี่พี่พ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห ดอกไม้อยู่ด้านหน้าโอ๊ตนะครับ น้องเจ้าอันนี้กระเช้าตัวใดครับ กระเช้าละหนึ่งร้อยเนาะแล้วก็เขาเขามีส้มปล่อย แบบนี้นะครับสิบบาทนะครับ ก็เอาไปส่งน้ำพระด้านในได้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้โอ๊ตอยากจะให้พี่ๆได้เห็นนะครับในความรู้สึกของโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับเป็นความรู้สึกดีๆนะครับ ที่อัดคลิปนี้นะครับ วันนี้โอ๊ตอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัด chiangmai นะครับอำเภอเมืองนะครับ วันนี้มีประเพณีตักบาตรอินทขิลใส่ขันดอกนะไม้ ซึ่งประเพณีนี้มีสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ครั้นบรรพบุรุษของเรานะครับ สืบเนื่องต่อๆกันมาจนเป็นประเพณี และเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของคน chiangmai นะครับ เสาหลักเมืองอินทขิลนะครับ นี้เป็นมีความเชื่อในเรื่องของพระอินทร์นะครับ แล้วก็พระอินทร์ก็สั่งให้นะครับ ยักษ์กุมพันธ์มาเฝ้าเสาอินทขิลแห่งนี้นะครับ ก็เป็นตำนานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปด้านในกันนะครับ แต่คลิปนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็จะอธิบายก่อนนะครับ มาจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ถ้านับจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ซึ่งเป็นใจกลางเมืองโอซิตี้หรือว่าเมืองเก่าของจังหวัด chiangmai มานะครับ เจอสี่แยกไฟแดงแล้วก็มาทางนี้นะครับ หรือว่ามาทางประตู chiangmai ก็ตรงมาเลยนะครับเนาะนะแล้วตอนนี้นะครับก็ถ้าสมมุติว่าพี่ๆสามารถเตรียมดอกไม้มาเองได้ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ได้เตรียมนะครับเนาะเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่พร้อมนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ แต่โอ๊ตได้ทำเองนะครับไลฟ์ต่อไปแล้วคลิปต่อไปโอ๊ตจะเป็นทำคลิปเกี่ยวกับการประดิษฐ์ดอกไม้นะครับ ใส่สวยหรือว่ากรวยดอกไม้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถมาหาซื้อได้ด้านหน้าได้นะครับ มีหลายๆร้านที่ขาย ตั้งแต่ราคา สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย หนึ่ง และ สองร้อย บาทนะครับ เป็นกระเช้าซึ่งสามารถยืมนะครับ ทางร้านก็จะให้เรายืมกระเช้า แล้วก็อาจจะมีค่ามัดจำกระเช้า แล้วก็นำมาคืน แล้วก็ได้ได้เงินที่มัดจำไว้นะครับเนาะ เป็นการประกันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่อยากจะ present มากๆเลยก็คือการต่อแถวนะครับ การต่อแถวแถวเข้าไปในวัด ซึ่งจะเป็นการต่อแถวส่งน้ำพระ ฝนแสนหานะครับ พระเจ้าฝนแสนหา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่สร้างขึ้นโดยฝีมือของช่าง หรือว่าสลา ของคน chiangmai ในยุคนั้นนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่เราจะเห็นระบบระเบียบของการต่อแถวนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่หน้าวัดตรงนู้นยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ เมื่อกี้ก่อนโอ๊ตอ่ะจะทำคลิปนะครับ ยาวกว่านี้อีกนะครับนะครับ เพราะว่ายิ่งดึกก็ยิ่งคนเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าน้องๆนักศึกษาเลิกเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่วัยทำงานก็เลิกงานก็มานะครับกันเนาะ ตัวนี้นะครับก็เข้าแถวอย่างเป็นระบบระเบียบ แต่ว่าถ้าคนที่อาจจะไม่ได้ส่งน้ำพระเราก็เดินได้เข้าได้ตามปกตินะครับ น้องๆก็ถ่ายรูปนะครับ เป็น จุดเช็คอินนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ทุกคนก็นำขันดอก ขันดอกหรือว่าตะกร้าดอกไม้ บางคนก็ใส่สลุงมา สลุงก็คือขันดอกไม้มานะครับ
นะเจ้าให้กับทุกท่านที่จะขึ้นไป
แถวยาวนะครับ นี่ต่างหากนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม เป็นวัฒนธรรมใหม่ การเข้าแถวต่อคิวไม่ว่าจะกรณีใด ๆนะครับ ซื้ออาหาร การต่อรถขึ้นรถ บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานครที่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงาม ซึ่งโอ๊ตชอบนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมน่าจะมีมานานแล้ว แต่ว่าเราเห็นแบบนี้ แม้กระทั่งในวัด เรารู้สึกว่าเป็นระเบียบ เรารู้สึกว่านานาอารยประเทศนะครับ ก็เห็นระเบียบระเบียบแล้วสามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ วัฒนธรรมแบบนี้นะคะ เป็นวัฒนธรรมที่เราออกมาจากก้นบึ้งหัวใจเลยใช่ไหมครับ เราก็ถูกนะคะปลูกฝังมาตั้งแต่ในที่เราเรียนตอนเป็นเด็กๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าพอเราโตมาแล้วเราเป็นระบบระเบียบแบบนี้นะครับ
เอาบูชา
ซึ่งโอ๊ตเคยเห็นนะครับ นะครับ คลิปต่างๆที่กรุงเทพนะครับ คือรถไฟฟ้าของของประเทศไทยเราก็มีระบบระเบียบนะครับ ไม่เสียงส่งเสียงดัง แล้วนั่งอย่างเป็นระเบียบนะครับ
ถือว่าเป็นสิริมงคล
นี่ก็เป็นสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราบางประเทศก็อาจจะอิจฉาก็ได้นะครับเนาะ โอก็เลยถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ให้ได้เห็นเป็นหลักฐานนะครับ
ประชาสัมพันธ์ทางเทศบาลนคร chiangmai ได้จัดกิจกรรมตรงนี้นะเจ้าเพื่อเป็นการสืบฮีตสานฮอย
พิธีกรนะคะจะเห็นได้ว่าพิธีกรก็อู้กำเมืองหรือว่าพูดภาษาล้านนานะครับ เพื่อที่จะอนุรักษ์นะครับ
ปีแล้วก็สืบต่อเนื่องมาเจ็ดร้อยกว่าปี
โอ๊ตไม่ได้ต่อคิว โอ๊ตก็จะถ่ายทำนะครับ คลิปนี้จากด้านหลังนี้ด้านข้างนี้ด้วยไปเลยนะครับเนาะ
หลักฐานสร้างเมือง chiangmai แล้ววันนี้ใครมีโอกาสได้ไปกราบ
นี่คือ พระพุทธเจ้า ฝนแสนหานะครับ มีความเชื่อว่าท่านนะครับ จะประทานพรให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ทำให้ฝนตกชุกนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกร นะครับ ชาว chiangmai ชาวล้านนาของเราได้รับน้ำนะครับ ไปทำในการเกษตรได้อย่างเพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนาทำไร่ทำสวนทำนานะครับ
เรามีประวัติอันยาวนานแล้วก็มีประวัติในทุกๆจุดของเมืองเชียงใหม่ถ้าเราศึกษากันดีๆนะเจ้า ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่เปิ้นเล่าสืบต่อกันมาแล้วก็จะมีพ่อครูแม่ครูและมีตำราประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้นะเจ้าเพราะฉะนั้น
ซึ่งในบริเวณวัดนี้นะครับโอเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
เมืองเชียงใหม่เราเป็นเมืองที่เมืองแห่งประวัติศาสตร์
พี่ๆสามารถดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็โอจะทำซ้ำเพราะว่า
แล้วก็ดึงดูด มาหอม
บริเวณวัดนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจหลายๆอย่าง
งามสวยงามของคนเชียงใหม่เจ้า
นะครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษโอก็ได้อธิบายไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็
ช่วงนี้ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวว่าจะเป็นคนเชียงใหม่เองนะเจ้าแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยว
ในส่วนของ ในงานแบบงานนี้นะครับงานตักบาตรดอกไม้ใส่ขันดอกตักบาตรอินทขิลนี้
ที่มาเยี่ยมชม แล้วก็มาทำบุญในการสืบทอดประเพณี
มีเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ซึ่งคืนนี้เป็นคืนที่สองเอง
ใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลนะเจ้าตอนนี้ก็ยังมี
เหลืออีกตั้งห้าวันนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนเหลืออีกตั้งห้าวัน
ประชาชนเข้ามาทำบุญประปรายนะเจ้า
นะครับ สำหรับ
เชิญชวนทุกท่านนะเจ้าบริจาคตรงบริเวณ
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
ทางขึ้นวิหารหลวงนะเจ้าก็มีเจ้าหน้าที่คอยรับบริจาคจากทุกๆท่านนะเจ้าและนอกจากนี้ก็ยังมี
นะครับหรือว่าพี่ๆนะครับที่อยู่ต่างประเทศแล้ว ได้มีโอกาสได้กลับมาเมืองไทยในช่วงนี้นะครับ โอ๊ตขอแนะนำนะครับมาเที่ยวเชียงใหม่อย่างน้อย
ดอกไม้ที่จะเตรียมให้ทุกท่านใส่ขันดอกบริเวณทางขวามือของประตูทางเข้านะเจ้า
สองคืนสามคืนนะครับ แล้วก็มานะครับร่วมกันทำบุญนะครับ
ท่านใดที่ไม่ได้เตรียมมาก็ขอเชิญชวนนะเจ้าไปบูชาได้นะเจ้า
ณ วัดแห่งนี้นะครับวัดเจดีย์หลวงนะครับ
ในส่วนนี้เราจะเป็นการทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็ พุทธ
ตรงนี้ก็เป็น
พุทธสถานหรือว่าสถานศาสนสถานต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
วิหารนะครับ วิหารหลวง ซึ่งปีนี้นะครับ
ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เราก็ได้สืบที่สารรอย
จริงๆแล้วตรงนี้ช่วงสถานการณ์โควิด
ร่วมกับคณะสงฆ์รวมทั้งภาคศรัทธา
ปิดกั้นสแลมนะครับแล้วก็ไม่ให้คนเข้าไปเพราะว่า
หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในการจัด
นะครับ
ประเพณีนี้คู่กับเมืองเชียงใหม่เจ้า
มีการบูรณะหน้าจั่ว นะครับช่อฟ้าใบละกาแห่งนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับ
ตรงบริเวณทางหน้าเราก็ยังคงมีน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งผ่านการเจริญพุทธมนต์จาก
โครงสร้างเป็นโครงสร้างโครงสร้างเดิมนะครับแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังจิตรกรรมของต้นเสาต่างๆ
พระสงฆ์นะเจ้าในการทำพิธีใน ทุกๆวันของการสืบ
ก็ได้รับการบูรณะ ทั้งทั้งทั้งวิหารเลยนะครับ
การบูชาเสาอินทขิลนะเจ้า
โดย นะครับ โดยที่
เพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านนะเจ้าขอเชิญชวนนะเจ้าการทำบุญตอนนี้เป็น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับ
New Normal นะเจ้าเป็นการทำท่านใดที่ไม่ได้เตรียมปัจจัยที่จะมาทำบุญ
พระองค์ทรงมอบ ทรัพย์ส่วนพระองค์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดนี้ก็เลยกลายเป็น
เราก็มีคิว อาร์ Code ให้ท่านสแกน
วัด อารามหลวงนะครับ
นะเจ้าเข้าไปในระบบคิว
เป็นพระอารามหลวงคือเป็นวัดที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงของเรานั่นเองนะครับ
อาร์ Code แล้วก็เข้าไปในระบบลดหย่อนภาษีโดยอัตโนมัตินะเจ้า หลายๆท่านก็สะดวก ในการที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะเจ้าคิดว่าตอนเอาไปเผื่อคนที่อยู่ที่บ้าน
ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นนะคะวิหารวิหารที่บรรจุหรือประดิษฐานนะครับ เสาหลักเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เสาอินทขิลอยู่ด้านในนะครับ อยู่ใต้พระพุทธรูปนะครับ ที่เป็นปางลำพึงนะครับ คือผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะคะ ผู้ชายสามารถขึ้นได้ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เห็นใกล้ๆนะครับ
อีกสักเล็กน้อยเพื่อให้ นักท่องเที่ยวนะเจ้าชาวต่างชาติได้เข้าใจประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยเกี่ยวกับ
จะสังเกตได้ว่าจิตรกรรมฝาผนังสวยสดงดงามมากเลยนะคะ เป็นจิตรกรรมยุคใหม่
มีชื่อที่ว่า
เป็นการประยุกต์นะครับ สวยงามรอบวิหารเลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติ และก็ประเพณีนะครับต่างๆของจังหวัด chiangmai นะครับล้านนาของเราจะสังเกตได้ว่ามีประเพณีต่างๆ มีขันโตก มีการนุ่งขาวห่มขาวนะครับ มีพิธีแต่งงานและต่างๆนะครับ
เที่ยวที่มาแอ่ววัดเจดีย์หลวงนะเจ้า
อยากให้นะครับ
ทำบุญนะเจ้า
พี่ๆทุกท่านนะครับมานะครับ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ คนที่มาทำบุญเริ่มที่จะ
สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ